สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูคิ้วเก่าที่เคยสักมาแล้ว 5-6 ปีได้ค่ะ ก่อนโควิดเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าพัดเองค่ะ นานจนสีเลือนลางเกือบหมดแล้ว เพราะสีคิ้วออร์แกนิกนาโนนั้น นานไปสีจะจางหายแบบนี้เลยค่ะ และมารอบนี้ก็ปรับทรงคิ้วให้สวยงามยิ่งกว่าเดิมค่ะ ลงสีน้ำตาลออกเข้มให้นะคะ เผื่อเวลาที่ลอกแล้วจะได้ติดดี พอดีสีสวยไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ เพราะคิ้วผู้ใหญ่วัย 50 อัพ สีต้องแน่นขอบต้องชัดเจนจึงจะเรียกว่าสวยค่ะ มาสักคิ้วกับช่างพัดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ก็ให้สวยทุกคนค่ะ โดยเฉพาะทรงคิ้วต้องสวยดูดีเข้ากับรูปหน้า มองแล้วเพลินตาไม่ล้าหลัง ส่วนสีคิ้วก็มีให้เลือกหลายสี ชอบสีไหนแจ้งช่างพัดก่อนได้เลยค่ะ ราคาสักคิ้วของช่างพัดก็จะอยู่ที่ราคา 3,900 ถึง 5,900 บาท แล้วแต่แบบว่าจะเลือกสักแบบคิ้วฝุ่น คิ้ว ombre หรือว่าคิ้วสไลด์ คิ้วลายเส้น 3 มิติ 6 มิติ หรือคิ้ว hair stroke มีสักปากชมพู สักแก้มชมพู สักนมชมพู สักขอบตา inner eyeliner ด้วยนะคะ ถ้าสนใจสักคิ้วทรงสวยๆ แก้คิ้วพัง ล้างคิ้วปริง ทักทายช่างพัดมาได้ค่ะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย 95 ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาดเดินจากปากซอยประมาณ 160 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือนะคะ ช่างพัดมีบริการสักคิ้วนอกสถานที่ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนอยู่ไกลอยู่จังหวัดไหนอยากให้ไปสักให้ก็คุยได้ หรือรวมตัว 3-5 คนไปบริการถึงที่ได้เลยค่ะ มีรับสอนสักคิ้วสักปากชมพูด้วยนะคะ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ